ทุกคนเราก็จะมาเล่น Roblox กันนะ คือเราไม่รู้จะเล่นแบบอะไรดีตอนนี้ก็คือเลื่อนหาอยู่ สรุปคือเราอยากเล่น เอ่อ obby หมูนะ มาดูกัน อุ้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอะแต่เอิมน้องตาเล่อะทุกคนดูสิน้องตาเล่ แต่ก็ถือว่าน้องน่ารักดีนะ นี่นะทุกคนเราก็จะค่อยๆเดินไป ชึบชึบทุกคนดูสิหมูเต็มเลยน่ารักมาก แล้วก็จะกระโดดไปนะ อุ้ยอันนี้เป็นบันไดบันไดหายได้อะทุกคน ชึบ หมูเต็มเลยหมูน่ารักมากเลยดูสิทุกคนเนี่ย หน้าตาครบถ้วนนะ อุ้ยมีหมูตรงนู้นด้วย ไปกันต่อเลยทุกคน อุ้ยทุกคนเป็นหมูไมค์คราฟนะเนี้ย เราก็จะทำการกระโดดยาวๆไปเลย ทุกคนถ้าถ้ามันถึง stage ที่ยี่สิบเดี๋ยวเราจะมาตัดฉากอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราขอไป stage ที่ยี่สิบก่อนเดี๋ยวเราจะมาใหม่นะ ทุกคน ทุกคนมาแล้วเราถึง stage ที่ยี่สิบแล้วนะ อุ๊ย เอ้าเพื่อนหาย นี่เราก็จะอยู่แบบนี้นะ คืออันนี้คือถ้าถ้าทุกคนมาเล่นก็สามารถทำแบบเราได้นะตรงนี้ เออโทษโทษโทษคือมันกระโดดข้ามได้เลยทุกคน ตอนนี้ก็ถึง stage ที่ยี่สิบแล้วเนี่ย แล้วก็เราก็จะไป stage ที่สิบเอ็ด แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ แล้วน้องแล้วน้องหมูก็ยังน่ารักเหมือนเดิมด้วย เดินไปเรื่อยๆ อุ๊ยอุ๊ยจะตก อันนี้ต้องกระโดดนะ ทุกคนมาเล่นแบบนี้กันได้นะ เอ้าเราตก คือสนุกมากแล้วก็ แบบน่ารักดีนะทุกคนมีหมูตาเดะด้วย มาช่วยกันเล่นเป็นเพื่อนเราก็ได้นะ อุ้ยทุกคนดูสิ มีออร่าแดงๆด้วย อย่าไปโดนนะ อันนี้ก็คือบันไดหายได้ค่ะ เคยเล่นแล้วอ่ะ แต่คือน่ากลัวมาก ถ้าเดินช้าแบบก้าวเดียวคือตกไปได้เลย เดี๋ยวนะทุกคนทำไมมันสูงขนาดนี้ อ๋อนั่นไง สีดำมาเชียว อุ้ยแล้วอันนี้เขาก็น่าจะให้เรากระโดดนะเนี่ย กลัวตกมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยจะตก อุ้ย stage ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วทุกคน อุ้ยมีหมูด้วย อุ้ยหมูน่ารักมาก เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็กระโดดไป อุ้ยนี่ไงหมู อุ้ยคราวนี้น้องไม่ตาเหล่แล้วอะ อุ้ยน้องตาปกติ เราจะลองแบบเอามาแบบมุมมองคนปกตินะ stage ที่สามสิบแล้ว เย้ อุ้ยอันนี้ต้องใช้วิธีโกงซะหน่อยแล้ว ต้องใช้วิธีโกงซะหน่อยแล้วทุกคน มาแป๊บนึงนะ อุ้ยอันนี้ไปได้มั้ง เอ้า อุ้ยมันหลอกเรา จำจีมะเขือปอแปะกะท้อหน้าแว่นพายเรือเปาะแปะ คือที่จริงคือมันแบบไม่ได้ท่องสั้นแบบนี้หรอก แต่ว่า คือเราก็ท่องสั้นเพราะว่าเราจำไม่ได้ อย่ามาดราม่าแล้วนะทุกคน คือเราจำไม่ได้คือแบบมันไม่ได้เข้าสมองเลย เพราะว่าเรารู้สึกมันไม่มีประโยชน์เลยไม่ได้จำอะฮะ แล้วก็กระโดดไปถึง stage ที่สามสิบสองแล้วนะทุกคน แล้วเราก็จะไปอยู่ตรงนี้นี่ ชึบแล้วเราก็กระโดดไปเรื่อยๆ ทุกคนถ้าใครสนใจมาเล่นจะ add friend เราก็ได้นะทุกคนเนี่ย เราชื่ออันดาเก้าสองสองแปด ทุกคน add เรามาได้นะเนี่ยคนนี้ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับเรา อุ้ยแล้วมีคนนี้ด้วยชื่ออะไรเนี่ย นาเฟ นานา นาฟิซ่าเหรอ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะ อุ้ยมันเขาวงกตเลย ชึบชึบนี่ไง stage ที่สามสิบห้าแล้วนะ แล้วก็กระโดดไป อุ้ยอุ้ยเพื่อนตุย เอาเพื่อนหาย เอานั่นไง อุ้ยบันไดสีสวยสีน่ารักมาก อุ้ยอันนี้คือเราต้องข้ามแบบนี้หรอ หรือว่าเดินไปเลยหรอ ไม่รู้นะ อุ้ย อันนี้ไม่หล่นโอเค อุ้ย stage ที่สามสิบเก้าแล้วทุกคน อุ้ยอันนี้ทำไมมันเหมือนไม่ได้ช้าลงเลย เท่าไหร่ อันนี้คือกระโดดก็ได้นะทุกคน เพราะว่ามันจะช้า อุ้ยอุ้ยตะกี้เกือบตก stage ที่สี่สิบแล้ว อุ้ยอุ้ยทุกคนตะกี้คือเกือบของเกือบแล้วล่ะ ไหนดูซิเพื่อนทางไหนแล้ว นั่นไงเพื่อนตามมาแล้ว กระโดดให้เพื่อนซะหน่อย แล้วก็เดินไปเลย Stage ที่สี่สิบสองแล้วนะทุกคน เฮ้ยเพื่อนแบบไปแบบไม่เกรงใจใครคือไม่รอเลย เฮ้ยเพื่อนไปแล้วก็ไปด้วย เฮ้ย stage ที่สี่สิบสี่แล้วนะทุกคน เราก็จะไป stage ที่สี่สิบห้า ชึบแล้วก็ปีนขึ้นไปเลย แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะหาย อุ้ยมันหาย อุ้ยคือเพื่อนดูเร็วมากเลย อุ้ยเพื่อนเราด้วย ฮึรอดรอด stage ที่สี่สิบแปดแล้ว คือใครจะกระโดดตรงนั้นก็ได้นะ แต่เราขี้เกียจ โอ้ยนี่ไง คือถ้าโดนนี่คือตายแน่เลย เสียงคือดังมากเลยนะ ดังอุบ เดี๋ยวเราเบาเสียงลงก่อน ชึบ เฮ้ย stage ที่ห้าสิบแล้วมันน่าจะมีถึง ประมาณหกสิบมั้งทุกคน ไหนดูซิเพื่อนถึงไหน เฮ้ยเพื่อนถึงนั่นแล้ว stage ที่ห้าสิบเอ็ดแล้วทุกคน อุ้ยนี่คือลายตามาก แล้วก็มากับเพื่อนชื่อนา ชื่อชื่อนาเลยนะ นาฟิซ่า คือ ถ้าเราเรียกผิดก็ขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เก่งอังกฤษ แล้วก็อย่าดราม่าด้วยนะ ชึบ อุ้ยนี่ไง อุ้ยทุกคน เราจะโดนไหม อุ้ยเพื่อนตุยแล้ว ชึบ อุ้ยเราเรากั้นใจมากเลยตะเกียบ อันนี้ก็คงจะบันไดหาย เราเรารีบวิ่งมากเลย ทุกคนดูสิ เส้นชัยอยู่ตรงนู้น เส้นใจ เส้นชัยหมู ไปกันทึบ อุ้ยมันหายอีกแล้ว คือแบบ จะให้ตก อุ้ยมีหมูอยู่ข้างๆด้วย ไหนดูซิถึงแล้วมีอะไร ไม่สปีดหนึ่ง อุ้ยคือช้ามาก สปีดสิบ อุ้ยคือเร็วมากเลยนะ เราขอเป็นอันนี้ เนี่ยทุกคนคือมันต้องกดค่ะ อุ้ยมีอมอีโมจิให้ด้วยเอาเป็นอันนี้ <laughs> เราขอเอาเป็นอันตลกอุ้ย มีตาคืออันน้อยมาก ทาสีตัว เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างเนี่ย แล้วก็อันนี้อะไร ให้ให้เอาอะไร ซึก อ๋อเราเดินมั่วหมดแล้ว แล้วก็ใส่หมวก ใส่หมวกอันนี้ดีกว่าอุ้ยมันได้อันเนี้ย แต่ไม่เป็นไรก็สวยเหมือนกัน อุ้ยมีตัวหมูด้วยทุกคน แล้วก็จะเอาตัวหมูนะ แล้วก็ไปใส่นี่หน้ากาก หน้ากากแบบสีขาวเลย อุ้ยอะไรอะแมป แมปลิงเหรอ แต่เราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน จบคลิปแล้วนะ